วิดีโอนี้คือการวิเคราะห์ถึงรากของปัญหาความขัดแย้งในสังคมอังกฤษ เพื่อเป็นบทเรียนสะท้อนกลับมายังสังคมของเราไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนความรุนแรงหรือความเกลียดชังแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับ กลางกรุงลอนดอนที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของโลก ตอนนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันไฟ และเสียงตะโกนกึ่งก้องที่เต็มไปด้วยความโกรธ ภาพที่เราเห็นกันก็คือคนนับแสนเลยนะครับที่หลั่งไหลกันออกมาเต็มท้องถนนเลย แต่นี่น่ะมันไม่ใช่การเดินขบวนเพื่อเฉลิมฉลองนะครับท่านผู้ชม แต่มันคือการลุกฮือขึ้นมา เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงเป็นระยะระยะแสงไฟจากพลุที่จุดขึ้นมานี่นะครับมันสาดส่องเข้าไปในแววตาของผู้คนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอัดอั้นตันใจธงยูเนียนแจ็คที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ตอนนี้กลับโบกสะบัดอยู่ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายเสียงตะโกนที่ว่าเราต้องการประเทศของเราคืน มันก็ดังกึ่งก้องไปทั่วเลยครับ และนี่แหละมันคือเสียงสะท้อนออกมาจากใจกลางของความขัดแย้ง คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ต้องลุกขึ้นมารวมตัวกันบนท้องถนนด้วยความรู้สึกที่มันรุนแรงขนาดนี้ ภาพที่เราเห็นผ่านสื่อต่างๆ ว่านี่น่ะมันคือการประท้วงต่อต้านผู้อพยพ เรื่องราวทั้งหมดน่ะมันมีแค่นั้นจริงๆเหรอครับ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็หยั่งรากลึกไปกว่านั้น ซ่อนอยู่ใต้พรมผืนใหญ่ที่ชื่อว่าความวุ่นวายนี้เราลองมาค่อยๆ พาดูถึงต้นตอของความโกรธในครั้งนี้กันครับ ถ้าเราครับย้อนไทม์ไลน์กลับไปในวันที่ สิบสาม กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิ่งที่มันเริ่มต้นจากการประกาศว่าจะจัดงานที่ชื่อว่าเทศกาลแห่งเสรีภาพในการพูดหรือว่า Festival of Free Speech นี่นะครับ มันก็ชื่องานดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายน่ะกลับกลายเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของอังกฤษเลยทีเดียวครับ ตัวเลขของผู้เข้าร่วมนี่นะครับ เขาก็ประเมินกันไว้สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวครับ โอ้โห เยอะมาก เส้นทางที่กลุ่มผู้ประท้วงเลือกเดินขบวนนั้นก็มีความหมายที่น่าสนใจมากเลยครับ คือพวกเขาอ่ะตั้งใจเดินเท้าเข้าสู่หัวใจของอำนาจรัฐ ทั้งอาคารรัฐสภา แล้วก็ทำเนียบของนายกรัฐมนตรีเลยครับ แต่ภาพของเทศกาลที่ผู้จัดวาดฝันเอาไว้เนี่ย มันกลับถูกความเป็นจริงของความรุนแรงเข้ามาแทนที่ซะอย่างนั้นแหละ เมื่อมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก แล้วภาพลักษณ์ของประเทศนั้น มันก็ถูกสั่นคลอนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาเลยก็คือ พลังงานมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันครับ ใครกันนะที่จะสามารถรวบรวม แล้วก็ปลุกระดมผู้คนได้มากมายมหาศาลขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะ คือเชื้อเพลิงที่มันสุมอยู่ในใจของพวกเขามานาน รอแค่ใครสักคนแหละครับ มาจุดไฟให้มันลุกพรึบขึ้นมา ท่านผู้ชมครับการประท้วงที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยนะครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็มักจะมีคนที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสถาปนิกหรือว่าผู้ประกอบการทางการเมืองอยู่เสมอครับพูดง่ายๆให้เห็นภาพนะครับก็คือทุกเรื่องอ่ะมันต้องมีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลังนั่นแหละครับแค่เราต้องหาให้เจอว่าเป็นใครคนเหล่านี้ก็คือคนที่เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของสังคมเป็นอย่างดีเขารู้วิธีการที่จะเปลี่ยนความคับข้องใจที่มันกระจัดกระจายอยู่ให้กลายเป็นการเคลื่อนไหวที่มีเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมาครับสำหรับการประท้วงในครั้งนี้ครับเราอาจจะแบ่งสถาปนิกเหล่านี้ออกได้เป็นสองระดับนะครับซึ่งก็จะทำงานสอดประสานกันได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวคือระดับชาติที่เป็นเหมือนกับดาราหน้ากล้องของการเคลื่อนไหวแล้วก็ระดับนานาชาติที่เป็นเหมือนกับเครือข่ายคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเรามาเริ่มจากระดับชาติกันก่อนเลยครับโฉมหน้าแห่งความโกรธแค้นในสนามรบครั้งนี้ชื่อที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดเลยก็คือทอมมี่โรบินสันครับหลายท่านนั้นอาจจะรู้จักเขาในฐานะนักเคลื่อนไหวแต่คำที่น่าจะอธิบายบทบาทของเขาได้ดีกว่าก็คือผู้ประกอบการทางการเมืองครับคือคุณทอมมี่เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งตัวตนขึ้นมาจากพรรคการเมืองใหญ่ๆแต่เขาอ่ะคือผลผลิตของโลกยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงเลยครับเขาเริ่มต้นจากการก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า English Defense League หรือว่า อี แอล ดี ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการต่อต้านสิ่งที่เขาเรียกว่าการขยายอิทธิพลของศาสนาอิสลามในอังกฤษเขาเก่งมากเลยนะครับในการใช้ภาพลักษณ์ของคนธรรมดาที่กล้าลุกขึ้นมาพูดความจริงที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องกลยุทธ์ของเขานั้นไม่ใช่การเสนอนโยบายที่ซับซ้อนอะไรนะครับแต่เป็นการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองสร้างยี่ห้อเขาอะใช้โซเชียลมีเดียครับเป็นเวทีหลักในการสื่อสารโดยตรงกับผู้ติดตามของเขาเลยแล้วก็สร้างเรื่องเล่าที่มันเข้าใจง่ายแต่ทรงพลังมากๆคือเรื่องของคนอังกฤษผู้รักชาติที่กำลังถูกทรยศโดยกลุ่มชนชั้นนำทางการเมืองที่ปล่อยให้ผู้อพยพหลั่งไหลเข้ามาทำลายวัฒนธรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขา แต่สิ่งที่ทำให้การประท้วงครั้งนี้ครับมันน่าจับตาแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมเลยก็คือคุณทอมมี่โรบินสันเขาไม่ได้สู้คนเดียวครับเขามีพันธมิตรที่ทรงอิทธิพลจากทั่วโลกคอยหนุนหลังอยู่เนี่ยไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการขวาจัดข้ามชาติที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกเลยครับคนแรกเลยก็คือเอริกเซอร์มูจากฝรั่งเศสครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นอดีตนักข่าวแล้วก็เคยลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสด้วยนะครับสร้างชื่อเสียงขึ้นมาจากการเป็นกระบอกเสียงของแนวคิดขวาจัดการที่เขาอ่ะมาปรากฏตัวบนเวทีที่ลอนดอนนี่นะครับมันไม่ใช่แค่การมาพูดสุนทรพจน์ธรรมดาธรรมดาครับท่านผู้ชมแต่มันคือการนำเข้าอุดมการณ์ที่อันตรายมากที่เรียกว่าทฤษฎีการแทนที่ครั้งใหญ่ครับไอ้ทฤษฎีเนี่ยนะครับเดิมทีแล้วมันถูกคิดค้นโดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสที่ชื่อเรโนดกามู มีแก่นไอเดียง่ายๆเลยครับว่าประชาชนผิวขาวชาวคริสเตียนในยุโรปกำลังถูกแทนที่อย่างเป็นระบบโดยผู้อพยพที่ไม่ใช่คนผิวขาวโดยเฉพาะชาวมุสลิมโดยมีชนชั้นนำระดับโลกคอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเพื่อทำลายอารยธรรมตะวันตกครับคนที่สองก็คืออีลอน มัสก์เจ้าของแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิมนั่นเองครับการปรากฏตัวของเขาถึงแม้ว่าจะมาแค่ผ่านหน้าจอคลิปวิดีโอเฉยๆก็ตามครับมันก็อาจจะเป็นเหมือนปัจจัยที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้เขาทำหน้าที่สำคัญสามอย่างพร้อมกันเลยครับหนึ่งก็คือเป็นผู้มอบความชอบธรรมคือในอดีตนี่ครับขบวนการนี้เนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นแค่กลุ่มคนชายขอบที่มีความคิดสุดโต่งแต่พอมีมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกครับเข้ามาให้การสนับสนุนแบบเปิดเผยเนี่ยนะมันก็จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปเลยครับทำให้คนทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าขนาดอีลอน มัสก์เองยังเห็นด้วยก็แสดงว่ามันก็ต้องมีเหตุผลบ้างดิสองนะครับก็คือเป็นผู้ขยายเสียงครับแพลตฟอร์ม X ในยุคของเขาเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือกระจายข่าวสารของฝั่งขวาจัดอย่างมีประสิทธิภาพอัลกอริทึมนั้นมันถูกปรับแต่งให้ข้อความที่ปลุกเร้าอารมณ์แล้วก็สร้างความแตกแยกนะครับถูกมองเห็นได้ง่ายกว่าสามก็คือเขาเป็นผู้ปลุกระดมครับคำพูดของเขาที่บอกว่าไม่สู้ก็ตายและการเรียกร้องให้ยุบสภาเนี่ยมันคือการแทรกแซงทางการเมืองในอังกฤษโดยตรงเลยครับมันเป็นเหมือนกับการสาดน้ำมันเข้ากองไฟชัดๆเลยครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเลยก็คืออิทธิพลจากสหรัฐอเมริกาผ่านบุคคลที่ชื่อว่าชาลีเคิร์กและสัญลักษณ์หมวก เอ็ม เอ จี เอ ครับการที่บนเวทีนั้นมีการพูดถึงคุณชาลีเคิร์กซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรปลุกระดมเยาวชนฝ่ายขวาในอเมริกานะครับและการที่เราครับได้เห็นหมวก Make America Great Again หรือว่า เอ็ม เอ จี เอ ปรากฏอยู่ในการประท้วงที่ลอนดอนนะครับมันคือสัญญาณที่ชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยมันคือการพยายามจะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับสงครามวัฒนธรรม Culture War แบบอเมริกันนั่นเองครับเนี่ยคือภาพทั้งหมดของเหล่าสถาปนิกครับท่านผู้ชมพวกเขาอ่ะคือเครือข่ายที่ซับซ้อนแล้วก็ทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนความทุกข์ยากส่วนตัวของผู้คนน่ะให้กลายเป็นพลังทางการเมืองบนท้องถนนได้สำเร็จแต่สถาปนิกอย่างเดียวย่อมไม่สามารถสร้างตึกขึ้นมาได้ครับหากปราศจากอิฐหินปูนทรายแต่ท่านผู้ชมครับมันยังมีคำถามที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับก็คือว่าทำไมอ่ะกองไฟกองนี้เนี่ยมันถึงลุกรามได้เร็วแล้วก็รุนแรงได้ขนาดนี้ครับกองไฟที่ยิ่งใหญ่อ่ะมันย่อมมีเชื้อเพลิงกองขนาดมหึมาที่ถูกสะสมมาเป็นเวลานานและเชื้อเพลิงที่ว่านี้นะครับมันคือความรู้สึกร่วมกันของผู้คนนับแสนที่เข้าร่วมกันประท้วงทั้งความคับแค้นใจความกลัวและความรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เชื้อเพลิงกองแรกแล้วก็น่าจะเป็นกองที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือปัญหาปากท้องครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนธรรมดาท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับหลายปีที่ผ่านมาคนอังกฤษเองต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตค่าครองชีพข้าวของทุกอย่างนั้นมันแพงขึ้นหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าน้ำมันค่าพลังงานโดยเฉพาะค่าไฟค่าแก๊สที่พุ่งสูงจนน่าตกใจในขณะที่รายได้ของคนส่วนใหญ่นั้นกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามหรือบางคนนั้นก็ตกงานไปเลยครับเรื่องนี้น่ะมันหนักกว่าแค่ของแพงชั่วคราวนะครับเพราะว่ามันเป็นผลมาจากนโยบายรัดเข็มขัดที่รัฐบาลน่ะใช้มานานเป็นสิบปีไอ้คำว่ารัดเข็มขัดฟังดูดีใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วครับมันคือการที่รัฐบาลครับตัดงบประมาณสำหรับบริการสาธารณะที่จำเป็นต่อชีวิตของผู้คนไปไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนถนนหนทางและพอถูกตัดงบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณภาพมันก็แย่ลงเรื่อยๆรอคิวหาหมอก็นานขึ้นลูกหลานจะไปโรงเรียนเหรอก็ต้องเจอกับครูที่แบบว่าไม่พอห้องเรียนก็แออัดครับไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่เราเจอกันบ่อยๆในบ้านของเรานั่นแหละครับเรียกได้ว่าเราก็ปรับตัวได้แล้วก็ชินแล้วแหละเวลาที่ค่าหมูค่าไข่ค่าน้ำมันมันขึ้นราคาพร้อมกันพรึบหมดนะครับแต่เงินเดือนของเราเท่าเดิมไปโรงพยาบาลรัฐเทียก็ต้องรอกันนานครึ่งค่อนวันไอ้ความรู้สึกเหนื่อยล้าแบบนี้นะครับที่มันค่อยๆสะสมอยู่ในใจของพวกเขามานานแสนนานแล้วเพียงแค่ว่าพวกเขาอะลุกขึ้นมาเรียกร้องมันเฉยๆครับซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่ผู้ประกอบการทางการเมืองพวกเขาน่ะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากเลยครับคือพวกเขาก็ฉลาดพอนั่นแหละครับที่จะไม่บอกให้คนน่ะไปโกรธนโยบายเศรษฐกิจที่มันซับซ้อนแล้วก็เข้าใจยากแต่เขาจะชี้ไปที่เป้าหมายที่มองเห็นได้ง่ายกว่าแล้วก็พูดไปเลยครับว่าเห็นไหมเนี่ยที่พวกคุณลำบากอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลน่ะเอาเงินภาษีของพวกคุณน่ะปีละกว่า ห้าจุดสี่ พันล้านปอนด์ไปเลี้ยงดูผู้ลี้ภัยในโรงแรมสบายๆซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไอ้ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งมันก็คือการสร้างแพ้รับบาปที่สมบูรณ์แบบมากๆเพราะว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยครับที่จะโกรธคนแปลกหน้าที่พักอยู่ในโรงแรมใกล้บ้านมากกว่าจะไปโกรธตัวเลขในงบประมาณแผ่นดินที่มองไม่เห็นใช่ไหมครับไอ้เชื้อเพลิงกองที่สองเนี่ยมันคือนโยบายของรัฐบาลนี้เองครับซึ่งมันก็ไม่ต่างจากการที่จะราดน้ำมันลงบนกองไฟที่มันร้อนแรงอยู่แล้วรัฐบาลอังกฤษครับมีนโยบายนำผู้ลี้ภัยจำนวนมากไปพักอาศัยชั่วคราวตามโรงแรมต่างๆทั่วประเทศเลยครับในทางทฤษฎีอาจจะฟังดูดีมีมนุษยธรรมแต่ในทางปฏิบัติแล้วมันกลับสร้างปัญหาใหญ่ที่ไม่มีใครหรอกครับจะคาดคิดมาก่อนเลยครับนโยบายนี้เนี่ยมันได้เปลี่ยนปัญหานามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมแล้วครับที่สามารถจับต้องได้ทันที มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จากเดิมที่เรื่องผู้อพยพเป็นแค่ตัวเลขในข่าวไกลตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นภาพของโรงแรมผู้ลี้ภัยที่ตั้งอยู่กลางชุมชนของพวกเขาเอง มันกลายเป็นเป้าหมายที่ทุกคนนั้นสามารถมองเห็นได้ เป็นสัญลักษณ์ที่คอยตอกย้ำเรื่องเล่าของกลุ่มขวาจัดว่าประเทศของเราอ่ะมันกำลังถูกรุกรานนะ สถานการณ์แบบนี้นะครับมันอาจจะคล้ายกับความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่แห่งหนึ่งครับที่อาจจะไม่เคยสนใจในปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับประเทศเลย จนกระทั่งวันหนึ่งมีการประกาศว่าจะมีการสร้างโรงงานหรือว่าที่ทิ้งขยะขนาดใหญ่ขึ้นมาข้างๆหมู่บ้านของพวกเขาเองอ่ะทันใดนั้นปัญหาที่เคยไกลตัวนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องหน้าบ้านทันทีครับ ความรู้สึกต่อต้านน่ะมันก็จึงเป็นเรื่องรุนแรงแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ และนี่แหละคือกลไกเดียวกันเลยครับ ทีนี้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชม มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างการรับรู้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชมไอ้จากผลการสำรวจเนี่ยมันจะมีคนอังกฤษส่วนใหญ่ถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับที่เชื่อผิดๆว่าผู้อพยพที่เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมาย มีจำนวนมากกว่าแบบถูกกฎหมายครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันตรงกันข้ามเลย ความเชื่อที่มันคลาดเคลื่อนนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับแต่มันถูกตอกย้ำทุกวันผ่านสื่อบางสำนัก แล้วก็นักการเมืองบางคนทำให้ความโกรธของผู้คนน่ะมันตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่บิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง ส่วนเชื้อเพลิงกองสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแล้วก็เปราะบางที่สุดเลยครับ อันนี้นะครับมันคือเรื่องของวิกฤตอัตลักษณ์ครับ หรือความรู้สึกว่าเราคือใคร หลังจากที่อังกฤษครับออกจากสหภาพยุโรปหรือว่าเบสิกนะครับแล้วก็บทบาทการเป็นเจ้าของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มันได้จบสิ้นลงไปนานแล้ว คนอังกฤษจำนวนไม่น้อยเลยครับ พวกเขาก็ต้องเจอกับคำถามที่น่าอึดอัดใจว่า แล้วตอนนี้เนี่ยอังกฤษคืออะไร ความเป็นอังกฤษน่ะหมายถึงอะไรกันแน่ เรายังเป็นผู้ดีหรือเปล่า มันเกิดสภาวะที่เรียกว่าสูญญากาศทางเรื่องเล่าขึ้นมาครับ คือประเทศอ่ะไม่มีเรื่องเล่ารวมกันที่เข้มแข็งพอที่จะสามารถยึดโยงผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ไอ้ความรู้สึกที่แบบว่าโหยหาอดีตแบบนี้เนี่ยมันอาจจะคล้ายๆความรู้สึกที่เราอ่ะเคยถกเถียงกันในสังคมไทยเหมือนกันนะครับในยุคที่โลกของเราอ่ะเปลี่ยนไปเร็ววัฒนธรรมต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาเราเองนะครับก็อาจจะเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าความเป็นไทยแท้ๆน่ะคืออะไร ซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกโหยหาวันวานที่เคยรุ่งเรือง แบบครั้งหนึ่งนั้นเราอาจจะเคยเป็นคนล้านนาเป็นคนล้านช้าง คนสยามคนศรีวิชัย หรือว่าเป็นคนตามพอลิง ซึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงว่าตัวตนของเราอ่ะมันกำลังจะเลือนหายไปหรือเปล่า และเมื่อเกิดสูญญากาศขึ้นมานะครับกลุ่มขวาจัดก็กระโดดเข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้ ด้วยเรื่องเล่าที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่งครับคือเรื่องเล่าของชาติพันธุ์อังกฤษดั้งเดิม ที่ถูกคุกคามและถูกแทนที่โดยคนนอก ดังนั้นครับคำขวัญที่ว่า เราอะต้องการประเทศเราคืน มันจึงมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องของเศรษฐกิจหรือผู้อพยพครับ แต่มันคือเสียงร้องของผู้คนที่รู้สึกว่าตัวตนของพวกเขา อัตลักษณ์ของพวกเขาที่ยึดถือมาตลอดชีวิตเนี่ยมันกำลังจะถูกพรากไปครับ และเมื่อเชื้อเพลิงทั้งสามกองนี้นะครับ ทั้งความลำบากทางปากท้อง นโยบายที่ผิดพลาดจนเห็นได้ชัด และความรู้สึกสับสนในตัวตน มาเจอเข้ากับสถาปนิกที่รู้วิธีจุดไฟ ผลลัพธ์ก็คือการระเบิดออกของความโกรธครั้งประวัติศาสตร์ที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับ ภาพทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันมาในอังกฤษนี้นะครับท่านผู้ชมมันคือภาพของพายุที่สมบูรณ์แบบที่ก่อตัวขึ้นมาเมื่อความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจความผิดพลาดเชิงนโยบาย วิกฤตในตัวตน และการมาถึงของสถาปนิกทางการเมืองที่เชี่ยวชาญในการปลุกปั่นได้โคจรมาเจอกันในเวลาที่มันเหมาะเจาะเหมาะสมพอดิบพอดีเลยครับ และในขณะที่เรากำลังเฝ้ามองเปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ไกลออกไปครึ่งค่อนโลกครับ บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เราอ่ะต้องลองหยุดจ้องมองเปลวไฟที่บ้านคนอื่น แล้วหันกลับมาสำรวจดูรอบๆบ้านของเราเองอย่างจริงจังครับ เพื่อถามตัวเองว่าใต้ถุนบ้านของเรานั้นน่ะมันมีเชื้อเพลิงกองไหนที่ซุกซ่อนเอาไว้รอวันให้ใครบางคนนั้นมาจุดไฟปะทุขึ้นมาหรือเปล่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนกับกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงรอยร้าวในบ้านของเรา ที่เรานั้นอาจจะแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นมาตลอด ประเทศไทยครับ แผ่นดินที่เราเรียกว่าบ้าน ดินแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากร วัฒนธรรมที่งดงาม และน้ำใจของผู้คนแต่ลึกลงไปภายใต้รอยยิ้มที่เรามอบให้กัน ผมเชื่อนะครับว่าเราอะต่างก็รู้กันดีครับว่ามันคือความจริงที่น่าอึดอัดใจ มีความเจ็บปวดที่มันไม่ได้ถูกพูดถึงซ่อนอยู่มากมาย และคำถามสำคัญที่กระจกบานนี้กำลังสะท้อนมายังพวกเราคือ เราจะยอมอยู่กับมันแบบนี้จริงๆเหรอครับ แผ่นดินที่ดีขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ช่วยกันรักษามันเอาไว้ล่ะครับ เราต่างก็รู้ แล้วเราต่างก็เห็นถึงกฎที่มันไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ ของสังคมเราครับ กฎที่บางครั้งอ่ะมันอาจจะเสียงดังกว่ากฎหมายใดๆ กฎที่บอกว่าความสามารถและความพยายามอย่างเดียวน่ะมันไม่เคยเพียงพอ เราเห็นระบบที่เราเรียกกันจนชินปากว่าเด็กเส้นหรือระบบอุปถัมภ์ที่มันนั้นไม่ได้เป็นแค่เรื่องซุบซิบนินทานะครับท่านผู้ชม แต่มันนั้นเป็นเหมือนกับอากาศที่เราหายใจเข้าออกไปทุกวัน มันฝังรากลึกตั้งแต่ระดับท้องถิ่นที่ตำแหน่งงานในเทศบาลในอบตถูกจับจองเอาไว้แล้วสำหรับพวกลูกหลานของผู้มีอิทธิพลลามไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ และเกมการเมืองระดับชาติที่เราก็เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ลองคิดดูสิครับว่าเงินเพียงแค่ ห้าหกร้อย บาท หรือไม่ก็ สองสามร้อย บาทเนี่ยมันก็สามารถซื้ออนาคตของลูกหลานได้แล้ว ลองคิดดูสิครับว่าคนที่รับเงินพวกนี้น่ะดันรับเงินมาแล้วก็กลัวเวรกรรมซะอย่างนั้นนะครับ รับเงินมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำให้คนคนนั้นน่ะมันจะบาปนะ แต่ไม่กลัวเวรกรรมตอนรับเงินมาซะอย่างนั้นแหละโอ้โห สุดท้ายเป็นยังไงครับ ผลของการกระทำมันก็เลยตอบสนองพวกเขาแบบนั้นแหละครับ รวมถึงคนที่ไม่ได้รับเงินด้วย แล้วพอเราครับมองเข้าไปในเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆนะครับ เราจะเห็นโลกสองใบที่มันหมุนซ้อนทับกันอยู่เสมอครับ โลกใบแรกก็คือ โลกของคนหนุ่มสาวที่เพิ่งจะเรียนจบออกมาพร้อมกับความฝันแล้วก็ไฟในใจ พวกเขาอ่ะคือผลผลิตแห่งความหวังของครอบครัว คือคนที่ตั้งใจเรียนขวนขวายหาความรู้ สร้างแฟ้มผลงานมาทั้งชีวิตเพื่อหวังว่าวันหนึ่งน่ะจะได้ใช้ความสามารถของตัวเอง สร้างอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัว แต่แล้วความฝันมันก็มามอดดับลงตรงหน้าครับ เพียงเพราะว่าคู่แข่งของพวกเขาอ่ะมีนามสกุลที่ถูกต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของใครบางคนที่ทรงอิทธิพลไอ้ความรู้สึกที่แบบว่าถูกปล้นความฝันไปต่อหน้าต่อตาความรู้สึกว่าระบบนี้น่ะมันทรยศต่อความพยายามของพวกเขานี่เด็กครับ มันคือเชื้อเพลิงที่อันตรายที่สุด มันคือความสิ้นหวังที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจของคนรุ่นใหม่ครับ แต่ในขณะเดียวกันแล้วนะครับท่านผู้ชม โลกอีกใบหนึ่งก็คือ โลกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่ที่อาจจะรู้ดีแก่ใจครับว่าการฝากฝังลูกหลานเข้าไปทำงานเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลย แต่พวกเขาก็มองออกไปแล้วครับ แล้วก็เห็นความเป็นจริงอันโหดร้ายของสังคมที่ต้นทุนชีวิตน่ะมันไม่เคยเท่ากัน พวกเขามองเห็นว่าถ้าไม่มีเส้นสายไว้คอยปูทาง ลูกของพวกเขาอ่ะอาจจะต้องดิ้นรนครับ แล้วก็ไม่มีปัญญาเอาชีวิตรอดในสังคมที่ไม่มีตาข่ายความปลอดภัยมารองรับเลย พวกเขาอ่ะจึงทำในสิ่งที่คิดว่าจะปกป้องอนาคตของลูกๆได้ดีที่สุดครับ แม้ว่ามันจะเป็นการตอกลิ่มลงไปในบาดแผลของสังคมให้มันหนักแล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนดีหรือคนเลวนะครับ แต่มันคือโศกนาฏกรรมของโครงสร้างที่บีบคั้นให้คนดีน่ะต้องทำในสิ่งที่มันผิดท่านผู้ชมครับ เราอ่ะเคยย้อนกลับมาถามตัวเองกันไหมครับว่าทำไมโครงสร้างของเรามันถึงเป็นแบบนี้ เรามีระบบการศึกษาที่ภาคภูมิใจในการผลิตนักเรียนที่ท่องจำเก่งได้เกรดเฉลี่ยสูงๆเราสอนให้เด็กๆของเราครับเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เราได้เปิดพื้นที่พวกเขาตั้งคำถามอย่างปลอดภัยแล้วหรือยัง เราได้มอบเครื่องมือในการคิดวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์โครงสร้างรอบตัวที่กำลังบีบเค้นพวกเขาอยู่หรือไม่ หรือเรากำลังสร้างพลเมืองที่ว่านอนสอนง่าย เพื่อป้อนเข้าสู่ระบบที่ต้องการแค่ฟันเฟือง ไม่ใช่ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงกันนะ ก็ยังว่าแหละครับ ถ้ามีคนประเภทนี้เยอะมากเกินไป มันก็น่าจะวุ่นวายเลยนะสังคมอ่ะเพราะว่ามันปกครองยากครับ แต่ถ้าไม่คิดจะปกครองกันแล้วเราก็นะ แล้วก็ร่วมมือกันครับ เพื่อที่จะพัฒนาเนี่ยมันก็จะไปในอีกรูปแบบหนึ่งเลย และเมื่อคนหนุ่มสาวเหล่านี้เติบโตขึ้นใช่ไหมครับ พวกเขาก็จะก้าวเข้าสู่วัฒนธรรมองค์กรครับ โดยเฉพาะระบบราชการที่เปรียบเสมือนกับเครื่องบดขนาดใหญ่ที่ค่อยๆ บดขยี้จิตวิญญาณและก็ความฝันของพวกเขาให้มันแหลกสลายลงไปเรื่อยๆครับ ภาพของข้าราชการไฟแรงที่เข้าไปทำงานวันแรกด้วยอุดมการณ์ที่เต็มเปี่ยม แต่ไม่กี่ปีก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเช้าชามเย็นชาม เพราะได้เรียนรู้แล้วครับว่าทำเยอะก็เจ็บเยอะ การริเริ่มสร้างสรรค์น่ะมันคือสิ่งที่แปลกแยกในระบบที่ให้รางวัลกับความเฉยชา และการสยบยอม การโยนงานสำคัญไปให้ไอ้พวกเด็กฝึกงานทำนะครับ เด็กที่แบบว่าเรียนมหาลัยปีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ความขี้เกียจส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม แต่มันคืออาการป่วยของระบบที่หมดศรัทธาในตัวเองไปแล้วครับ ความเฉื่อยชาและความไม่ใส่ใจนี่แหละครับ มันคือเชื้อเพลิงเงียบที่กำลังกัดกร่อนเสาหลักของประเทศให้มันผุพังลงมาจากข้างใน แล้วทีนี้ครับท่านผู้ชมท่ามกลางความรู้สึกไร้อำนาจที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ใช่ไหมครับ สังคมสมัยใหม่น่ะก็ได้หยิบยื่นยาชาชั้นดีให้กับเราครับ นั่นคือการหลอกล่อให้เราอ่ะไปแสวงหาคุณค่าและก็ตัวตนผ่านเปลือกนอกและวัตถุครับ เราถูกกระซิบหูทุกๆวันครับผ่านโฆษณาแล้วก็โซเชียลมีเดียหรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนครับว่าการจะเป็นคนพิเศษเนี่ยการจะได้รับการยอมรับครับ เราต้องมีรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะต้องขับนี้เลยต้องมีคันนี้นะต้องใส่เครื่องนี้ใช่ไหมครับหรือต้องถือกระเป๋าแบรนด์เนมครับบ้านเนี่ยต้องมีห้องไว้กระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับต้องใช้โทรศัพท์ราคาแพงที่สุดรุ่นใหม่ที่สุดครับเราทุกคนน่ะต่างก็อยากรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความหมายจนเผลอวิ่งไล่ตามสิ่งที่มันเป็นสิ่งของนอกกายเหล่านี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับเพื่อที่จะมากลบเกลื่อนปมด้อยกลบเกลื่อนความว่างเปล่าข้างในใจครับโดยอาจจะลืมไปว่านี่น่ะมันคือกับดักที่แยบยลที่สุดมันคือกลไกที่ออกแบบมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเราออกจากปัญหารากเหง้าและที่สำคัญเลยครับมันคือวิธีที่จะสูบเงินออกจากกระเป๋าเราไปตลอดชีวิตแล้วลองคิดดูนะครับว่ามันจะไม่เกิดการคอร์รัปชันการทุจริตขึ้นมาได้ยังไงครับในเมื่อใครๆก็อยากจะได้รับการยอมรับจากวัตถุสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องหาเงินไปซื้อวัตถุเหล่านี้แหละครับคนฉลาดจริงๆเนี่ยก็คือบริษัทวัตถุเหล่านี้แหละครับไม่ใช่คนคอร์รัปชันหรือคนที่อยากครอบครองเลยเขาก็แค่สร้างเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็ขายเรื่องราวของเขาก็แค่นั้นเองครับแล้วเราก็ดันไปเชื่อซะอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมครับทั้งหมดที่ผมเล่ามานี่นะครับท่านผู้ชมไอ้ความเหลื่อมล้ำระบบอุปถัมภ์การศึกษาที่ล้มเหลววัฒนธรรมที่เฉื่อยชาและสังคมที่บ้าคลั่งวัตถุขนาดนี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะมันไม่ใช่ปัญหาที่แยกออกจากกันเลยครับมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องของการเมืองสีไหนสีหนึ่งครับหรือเป็นความผิดของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเลยครับแต่มันคือเชื้อเพลิงกองมหึมาที่เราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามครับต่างก็เคยมีส่วนช่วยกันโยนเศษไม้แห้งๆลงไปบนกองนั้นคนละกิ่งสองกิ่งแล้วแล้วบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดจากอังกฤษก็สอนเราว่าเมื่อใดก็ตามครับที่สังคมอ่ะมีเชื้อเพลิงแห่งความไม่พอใจกองใหญ่ขนาดนี้อยู่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นครับที่จะมีคนฉลาดพอที่จะจุดไฟปรากฏตัวขึ้นมาเขาก็จะมาพร้อมกับคำตอบที่เรียบง่ายและเขาก็จะชี้นิ้วไปยังแพ้รับบาปสักกลุ่มครับไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าวคนต่างชาติคนต่างศาสนาหรือแม้กระทั่งคนในชาติเดียวกันที่แบบว่าอยู่คนละฝั่งคนละสีนะครับซึ่งมีความคิดเห็นที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปจากพวกเขาและเขาก็จะเปลี่ยนความคับแค้นใจทั้งหมดของผู้คนน่ะให้กลายเป็นความเกลียดชังที่พร้อมจะเผาทำลายทุกสิ่งคำถามสุดท้ายอ่ะมันจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าอังกฤษครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะในฐานะเจ้าของบ้านคนหนึ่งอ่ะจะทำอย่างไรดีครับกับไอ้พวกเชื้อไฟเชื้อเพลิงที่มันสุมอยู่ในบ้านหลังนี้ของเราอะครับเราจะแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นต่อไป แล้วก็ปล่อยให้มันกองสูงขึ้นเรื่อยๆไหมครับรอให้มีคนมาจุดไฟสักวันหนึ่งอ่ะแล้วก็พังทลายไปหมดหรือว่าเราจะค่อยๆครับเริ่มทีละเล็กทีละน้อยคนละไม้คนละมือค่อยๆช่วยกันครับหยิบฟืนแห่งความอยุติธรรมความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความเฉยชาเหล่านี้ออกจากกองก่อนที่ทุกอย่างอ่ะมันจะสายเกินไปขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเราก็คิดสิ่งไหนครับที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับก็ขอให้สมปรารถนาครับขอท่านผู้ชมครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ